ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะฮะ ทางช่อง YouTube บางนาแทรคเตอร์ทุกๆท่านครับแล้วก็กราบสวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมครับโจ้นะครับวันนี้กับบรรยากาศ ฝนตกครับวันนี้ก็ล้างรถไม่ได้ครับ ครับนี่ได้รับภารกิจใหม่ครับล้างรถครับวันนี้แต่งตัวเต็มยศครับ ล้างรถนะครับวันนี้ก็ ระหว่างการคั่นเวลานะครับระหว่างที่ฝนตกนะครับนี่ฝนตกนะครับตกก็มาประมาณ ชั่วโมง กว่าๆแล้วครับนี่กำลังเริ่มปล่อยๆนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องนะฮะมาเยี่ยมครับสินค้า ของเรานะครับหลังจากที่เราได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับมาดูกันว่าบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราได้ทำอะไรให้คุณลูกค้ามั่งนะครับ วันนี้อยู่กับทีมงานอาจารย์ครับ วันนี้อาจารย์ทำการควบคุมเองเลยนะครับวันนี้ก็ คนก็จะออกเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่าฝนตกครับออกจากรูไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำท่วม นะครับน้ำท่วมถนนครับไปไหนไม่ได้ก็จะอยู่ชุลมุนชุลมุนกันอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็จะอยู่กับอาจารย์ฮะอันนี้จะเป็นทีมงานอาจารย์ครับอันนี้จะเป็น120รุ่น6 EO นะครับตอนนี้เป็น boom arm 14 เมตรนะครับนี่ถอดรื้อมาเรียบร้อยนะครับ นี่ boom arm อยู่โน่นครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเรามาดูกันว่า หลังจากเราทำการซื้อขายครับเราจะทำการตรวจเช็คอะไรให้คุณลูกค้ามั่ง นะครับ วันนี้อาจารย์ เปลี่ยนซีนเองครับเข้าใกล้ไม่ได้ครับ นี่นะครับอันนี้ เป็น120รุ่น6 GO นะครับผมนี่ก็เริ่มแล้วนะครับผมกำลังเริ่มทำการตรวจเช็คครับนี่ก็จะมีการปรับผุนะฮะตัด ออกนะครับนี่พื้นเก๋งเราต้องยกขึ้นอย่างนี้เลย นะครับอันนี้จะทำการไล่สนิมนะครับหรือว่าทำการตัดนะครับปะผุออกใหม่นะครับตัวไหนที่ว่าไม่ดีนะครับนี่นะครับนี่ต้องล้อออกนะครับนี่ ล้อออกแล้วเราก็ทำการตัดเหล็กใหม่ใส่เข้าไปนะครับนี่ ยกกันแบบนี้ครับ ยกกันแบบ ทุกอย่างเลยนะครับ ทางการน้ำที่ว่าอันไหนที่ว่าผุครับแต่คันนี้ช่วงล่างมาสวยนะครับตัวนี้ ส่วนซีลกระบอกนะครับซีลกระบอกก็ ถอดออกมาแล้วนะครับนี่โอ้เปลี่ยนซีลแล้วมั้งครับเนี่ย อันนี้จะเป็นชุดภายในเก๋งนะครับนี่เป็นซีลกระบอก ดูการผ่านน็อตนี่น่าจะเปลี่ยนยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องไปดูก่อน อันนี้ถังโซล่าครับ ถังโซล่านี้ต้องถอดล้างครับ โอ้ซีลกำลังจะถอดนะครับ อาจารย์กำลังไล่ถอดครับเปลี่ยนซีล อันนี้อยู่ในโหมดการตรวจเช็คนะครับตรวจเช็คระบบต่างๆ นี่ก็จะทำการ ปั่นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับทำการถ่ายน้ำมันไฮดรอลิก ส่วนระบบรูต่างๆนี่ก็ต้องไล่เช็คใหม่ครับ อันนี้ก็จบไปครับสำหรับ120รุ่น6นะฮะต่อไปก็จะมาดู ด้านข้างตัวนี้เป็นรถลูกค้าครับ ลูกค้าเอามาทำเช็คบูชสลักใหม่นะครับ ของบริษัททองศรีสวัยครับก็ ซื้อจากบริษัทบางนาแทรคเตอร์ไปนะครับยกมา overhaul ใหม่นะครับก็ทำให้เลย ครับส่วนทางฝั่งทางนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง ของ SK 125ครับเป็นรถจมน้ำนะครับนี่ก็เริ่มแล้วนะครับผม เริ่มทำการ ประกอบนะครับนี่นะครับก็ช่างน้อยครับทำหน้าที่ รับในการ ฟิตเครื่องนะครับตัวนี้เป็นเครื่องตัวเดียวกันกับ140นะครับนี่ นะครับ อะไรของเรานี่เบิกของอริยะมานะครับนี่ ครับ คืออะไรเราไปใช้อะไรศูนย์นะครับผมใช้อะไรศูนย์เลยนะครับบรรดาในเครื่องนะครับนี่ก็เริ่มทยอยนะครับ ประกอบกันเข้าไปนะครับส่วนคันนี้ก็เริ่ม รื้อใช่ไหมช่างนะครับไม่ใช่ว่าเริ่มทำนะครับเริ่มรื้อครับ นะครับผม รถใหญ่ตามจริงนะรถขนาดนี้ได้ท้ายสัก30 คนนะ ช่างนะ ทำคนเดียวไม่ได้หรอกมันว้าเว นะครับส่วนด้านข้างของเรานะครับก็จะเป็น SK 100ตอนนี้ SK 100 100 100 100 125ป่ะนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ตัวนี้ SK 125ครับผม ครับเป็น SK 125คันนี้เป็นของเจปูครับ ครับคันนี้ก็จะทำการติดตั้งระบบลายหัวเจาะให้ใหม่นะครับนี่ก็ช่างก็กำลังทำการ ไล่เกลียวซับเกลียวนะครับหรือว่าทดลองเกลียว นะครับหรือว่านั่งหมุนเกลียวเล่นๆนะก็แล้วแต่ท่านจะเรียกนะ ครับตัวนี้เป็น SK 125 125นะครับ ก็นี่ก็เริ่มทำการตรวจเช็คครับระบบแอร์ฟิล์มทุกอย่างทำเรียบร้อย นะครับแล้วก็มีไล่เปลี่ยนซีลคอหน้าคอหลัง นะครับของเครื่องยนต์นะครับนี่ก็รื้อออกมาอย่างนี้ครับ ในการตรวจเช็คถ้าเราตรวจสอบว่าคอหน้ารั่วคอหลังรั่ว เราก็จะทำการถอดออกมาอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ก็คือในราคาที่เราทำการ ตกลงกันไว้นะครับผมก็คือในราคานี้เลย นะครับนี่ ส่วน control ปั๊มก็ยังสวยอยู่นะครับสวยอยู่สวยอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูเครื่องครับเดี๋ยวพามาดูเครื่อง นะครับ พามาดูเครื่อง เครื่องก็อยู่นี่นะครับนี่เราก็ ถอดมาเปลี่ยนซีลคอหลังแล้วนะครับผม ซีลคอหลังแล้วก็ใส่ประเก็นเรียบร้อยแล้วก็ซีลคอหน้าเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับ ตัวนี้ เป็น Mark Six นะครับ Mark Six นี่ก็กำลังตรวจเช็คนะครับระบบอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นของคุณวสันต์ใจใหญ่ นะครับนี่ก็ตรวจเช็คเสร็จสรรพเรียบร้อย ครับเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับผม ตรวจเช็คนะครับ ก็ ยังทยอยนะครับส่วน PC 120 รุ่น 8 นะครับคันนี้ ก็จะเดินทางไปยัง จังหวัดชลบุรีนะครับนี่110 รุ่น 8 นะครับโอ้ ครึ้มหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่าครึ้มฝนครับวันนี้ ครับแล้วก็ SK 200 นะครับคันนี้จะเดินทางไปชัยภูมิ นะครับก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น SK 135 SK 135 นะครับ YY 02 นะครับนี่ก็อยู่ในโหมดการตรวจเช็คครับ ก็เสริมดามเฟรมอะไรเรียบร้อย นะครับนี่ ทุกอย่างกำลังไล่ประกอบนะครับผมก็อีกไม่นานครับอีกไม่นาน นะครับอีกไม่นานครับ ส่วนห้องนี้นะครับเป็น SK 125 เหมือนกันนะครับนี่ก็เริ่ม ทำการตรวจเช็คครับ ตรวจเช็คในด้านสีใช่ไหมช่างว่าน อ๋อครับผม แต่พูดเสียดายไม่ได้ครับดูหุ่นนะเดี๋ยวน้องเขาฮุบเอาเนี่ย สลบไป3วันนะครับส่วนคันนี้นะครับเป็น SK 75 SRD นะครับคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดลำปางนะครับนี่ก็จะพ่นสี ฟ้าแล้วนะครับหรือว่าสีเขียวนะครับนี่มีตะกงตะแกรงนะครับคันนี้ออปชั่นเต็มนะครับมีตะแกรง นะครับตะแกรงกันกระจกตะแกรงกันหัวเก๋งนะครับมีระบบลายหัวเจาะมาด้วยนะครับแล้วก็เราเดินระบบ ที่ลูกค้าใช้สำหรับ ระบบเจาะมา1เส้นนะครับ เพื่อจะใช้ระบบโฟของระบบหัวสว่านนะครับเพราะหัวสว่านมันต้องวิ่งสายขวา นะครับแล้วก็มีตัวโฟอีก1เส้นนะครับก็ใช้เบอร์19นะครับส่วนด้านข้างของเรานี้ก็จะเป็น PC 120 รุ่น 6 EO นะครับคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดศรีสะเกษนะครับอันนี้ก็จะไปอำเภอขุนหาญครับ นะครับก็ อยู่ในโหมดการ เตรียมเข้าสี ครับเตรียมเข้าสีนะครับนี่ก็พ่นสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาโป๊ไล่กันอีกทีครับส่วนคันนี้พ่นสีพื้นขัดเรียบร้อยโป๊เรียบร้อยนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นะครับก็อยู่ในโหมด ที่จะล้างสะอาดสะอ้านนะครับเพื่อจะทำการ ทำความพ่นสี นะครับ เดี๋ยวหน่อยบันไดตัวน่ะ เอ้ย เสียเขียว เสียเขียว เอ้ย เดี๋ยวหน่อยบันไดตัว อันนี้เด็กใหม่นะครับเด็กใหม่ครับเด็กใหม่มาฝึกงานนะฮะนี่ สายาเขาครับเฟี้ยวฟ้าวนะฮะ เห็นว่าหน้าตาอย่างนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับผม ว้าย <laughs> อย่าได้เฟี้ยวฟ้าวนะครับตอนนี้ก็จะเป็น 312D นะครับคันนี้จะเดินทางไปยัง จังหวัดโคราชนะครับโคราชบ้านเรานี่เองนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับก็มีเสริม นะครับมีเสริมเฟรมนะครับช่วงล่างขัดเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ตัวถัง นะครับซีลกระลงกระบอกเคลียร์เรียบสับเรียบร้อยฟิล์มแอร์นะครับล้างระบบระเบียบเรียบร้อย มาทำอะไรอ่ะ โอ้นักเลงแท้ อันนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าอันนี้เขาเป็นครอบครัวตัวอ้วนนะครับเนี่ยเขาสามีภรรยากันนะครับ ขู่เมียไม่ได้ครับเดี๋ยวผัวเขาฮุบเอา นะครับตอนนี้ก็เป็นไม้แท็ก70 เซนนะครับก็ถือว่า ล้างเมื่อกี้ที่อัดฉีดไปแล้วต่อไปก็จะมาล้างแป๊บแล้วก็ทำการขัดออกนะครับขัดให้มันเรียบร้อยนี่ อันนี้ 312D ครับส่วนคันนี้ก็ 312D เหมือนกันนะครับสำหรับช่างอ้วน นะครับตัวนี้จะเดินทางไปยังบึงกาฬไม่ใช่บึงกาฬครับไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับคันนี้ก็รอแกนกระบอกกลางอยู่นะครับระหว่างรอแกนกระบอกกลางเราก็ย้ายมาทำสีก่อนนะครับเพราะว่ากระบอกกลางนี้เราส่งไปอาร์คโคมนะครับแกนยังไม่มาครับผมแกนไม่มานะครับเดี๋ยวแกนมาก็จะประกอบเสร็จสับเรียบร้อย นี่ ช่วงนี้งานสีก็จะแน่นๆหน่อยเอาพี่เอาพี่เอา เอาพี่เอา นะครับแผงเราก็จะมากองเอาย่อไว้อย่างนี้นะครับแต่ละคันนะครับเราก็จะมากองไว้นะครับ แล้วก็พอหาไม่เห็นก็จะถามหาลูกพี่ นะอาจารย์ ไอ้กองไปเองพอยังไม่เห็นมันมาถามหานะลูกพี่ ไม่อาจารย์โยก โอ้ครับครับให้ลูกพี่ให้ลูกพี่ นะอันนี้ก็อาจารย์เดชนะครับก็จะดูแลในเรื่องของงานสีนะครับงานสีก็ลูกน้องเราจะเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นด่านสุดท้ายนะครับที่ว่าถือว่าเป็นงานเร่งมากๆนะครับสำหรับงานสีนะครับก็อัดกันแบบ ทั้งวันนะครับไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับแล้วก็งานสีนี่จะเป็นงานที่ละเอียดแล้วก็งานที่ ใช้เวลานะครับแต่ก็ต้องด่วนนะครับก็คือ อย่างที่บอกไปนะครับนี่ยังไม่พอนะครับสถานที่นี่ต้องมีการขยับขยายกันอีกนะครับผมก็อีกไม่นานนะครับก็จะเริ่มวางระบบกันอีกทีนะครับเนื่องจากว่าห้องพ่นสี2ห้องพูดตรงๆครับ2ห้องไม่พอนะครับเราจะทำอีกห้องหนึ่งสำหรับพ่นสีพื้น นะครับนี่ เรามาต่อกันเลยนะครับตัวนี้ เป็น 312D นะครับจะเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับตัวนี้เป็นอาพิเศษนะครับผมเป็นอาพิเศษนะครับช่วงล่าง นะครับช่วงล่างก็เสริมเรียบร้อยแล้วนะครับผม เสริมเรียบร้อยนะครับเกียร์ สะอาดเรียบร้อยนะครับไล่สนิมเสร็จสับต่อไปก็จะทำการ พ่นสีนะครับหรือว่าเก็บสี นะครับ ส่วนฝั่งทางนี้นะครับก็จะเป็นงานของช่างเคาะ นะครับตรงนี้จะเป็นช่างเขารับเคาะครับผมเป็นช่างรับเคาะนะครับ ก็จะอยู่แผนกนี้นะครับตัวนี้เป็น SK 125นะครับ Mark 10นะครับหรือว่า10น้อย YV07 นะครับคันนี้นี่ก็มาถึงมือช่าง เคาะนะครับก็จะนำทีมโดยป๋าแดงนะครับผู้อาวุโส นะครับโนด นะครับก็จะมีช่างเคาะอยู่สองคนนะครับนี่ก็รับบทหนักเหมือนกันนะครับลายเปลี่ยนจากลายรุ่น8เป็นรุ่น10นะครับรถที่จะลวดลายสวยๆก็ฝีมือป๋านี่นะครับผม นะครับนี่อันนี้ก็ทำตะแกรงครับทำตะแกรงทำบันไดนะครับอันนั้นก็เป็นตะแกรงหน้านะครับทำบันไดแล้วก็จะมาทำล็อกนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของ ช่างโก้นะครับนี่ มาเก็บรายละเอียดตรงไหนผุตรงไหนบุบนะครับก็ช่างโก้จะเป็นคนจัดการ นะครับพอจัดการเสร็จเรียบร้อยก็จะส่งไปให้ช่างสีต่อ นะครับ นี่ ช่างตรงงานช่างเคาะนี่จะออกรกๆหน่อยนะครับเพราะว่าแผงจะเยอะนะครับนี่ ครับพวกแผงกระโปรงครับพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ อันนี้บริษัทเราติดแอร์ให้นะครับผม ติดแอร์เย็นให้ครับผม นะครับนี่นะครับอันนี้ก็ของป๋าโอ้ ป๋ารับหน้าที่หนักครับมีฝากระโปรงมี120รุ่น6 EO มีแคท 302D มี120 Mark Five Super โอ้ ของป๋า อันนี้ก็ทีมงานสร้างสีครับ ใส่จกเหรอน้อง ทำที่ใส่จกเหรอ
ใส่ที่จก
เอาใส่ที่จกเหรอ นี่เขาเป็นช่างเคาะพ่อลูกอ่อนครับ ช่างเคาะพ่อลูกอ่อน ห่วงลูกมากครับนี่เข้าใกล้ลูกเขาไม่ได้ครับ <coughs> นะครับนี่ก็ งานของช่างเคาะก็อยู่นี่นะครับงานช่างเคาะอยู่นี่ นี่นะครับก็อย่างที่พาพี่น้องดู นะครับ ส่วนงานเบาะงานแผงงานตกแต่งนะครับก็จะอยู่ด้านบนนะครับนู่น นะครับนู่นนะครับก็จะเป็นแผนกเบาะเย็บเบาะหุ้มเบาะแผงจะอยู่ทางด้านบนนะครับเรามีเป็นแผนกแผนก นะครับนี่ นั่นไว้ครับ อันนี้ ก็สำหรับงานสีครับ เนี่ยล้างสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าไปทำการล้าง นะครับล้างแป๊บ สะลงสะอาดแล้วก็รอให้แห้งครับแล้วก็เข้าระบบห้องสีติดกระดาษ <coughs> นะครับ นี่นะครับของเก่าที่มันไม่ดีเราก็ลอกออก นะครับเริ่มล้างกันแล้วนะครับผม โอ้ใส่ระบบรีโมทพร้อมไปเลยนี่ เนี่ยก็ทำการล้างนะครับ ไปไหนมาจ้าหนู
เบิกใบพิมพ์เกียร์มาค่ะ
หรอ ไม่เบิกมาเผื่อมั่ง นะครับก็สำหรับงานสีนะครับก็เป็นอันว่า พาพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันไปแบบเต็มอิ่มครับส่วนคันนี้ก็รอสติกเกอร์ข้างอยู่เด้อ นะครับรอสติกเกอร์ข้างครับส่วนคันนี้ก็ รอ ให้พี่ช่างเขามาตรวจนะครับมื้ออื่นเช้าเราก็จะทำการจัดส่งนะครับตอนนี้จะทำการจัดส่ง นะครับส่วนตัวนี้ ก็กำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นลวดลายนะครับตอนนี้อาจารย์เด่นก็จะเป็นคนดูแลนะครับเก็บเสร็จเรียบร้อยก็จะเดินออกมา ครับเดินออกมามาทางนี้นะครับแล้วก็อาจารย์จะทำการตรวจเช็ค ครับระบบต่างๆอีกที นะครับนี่ นะครับก็ เสร็จสรรพเรียบร้อย วันนี้อยู่กันแบบพร้อมเพรียง นะครับอยู่กันแบบพร้อมเพรียง ผมจะพามาดูช่างเครื่องครับ ช่างเครื่องในตำนานนะครับ นะครับคันนี้ก็จะเป็นรถที่ว่าเครื่องยนต์ของรถน้ำท่วมฮะ อะไรนะ จะไปเก็บปลาหมอฝนตก นะครับฝนตกช่างก็ถามว่าจะไป ดำนา นะครับก็เป็นว่าเสร็จสรรพพิธีนะครับที่วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องเที่ยวชมนะครับสำหรับ โรงซ่อมของเราในวันที่ฝนตกครับวันนี้อาจารย์อยู่ครับผม อาจารย์อยู่ครับ อาจารย์อยู่ต้องสงบเสงี่ยมเรียบร้อยครับไม่ได้ ครับก็วันนี้ลูกทีมของอาจารย์เยอะนะครับ1 2 3 4 4 คนนะครับผม ก็ ทำกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพามาดู boom arm นะครับ boom arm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  นี่ครับ boom arm นี่ครับ boom arm นะครับ นี่ก็กำลังจะทำรูนะครับผมทำรู นี่ทำรูแล้วก็เจีย นะครับเพราะว่าด้านหลังนี้มันสีมันจะพุพองนะครับสีพุพองเดี๋ยวเราต้องทำการเจียออก นะครับเจียออกเสร็จสับเรียบร้อยนะครับนี่ เจียออกแล้วก็จะขวานทำรู นับข่าวแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทีมงานพ่อตา อันนี้ก็จะทำรูใหม่นะครับนี่ ครับอันนี้บูมนะครับ14 เมตรครับผม ครับ14 เมตร ครับ 14M ก็คือ14 เมตรครับ นะครับอันนี้มาจากญี่ปุ่นเลย นะครับ อันนี้ก็นี่ครับสำหรับงานผม ครับก็เป็นคันนี้นะครับเมื่อกี้นี่ฝนตก อันนี้ฝนก็หยุดแล้วนะครับนี่ ครับเดี๋ยวผมก็จะทำการล้างต่อนะครับ ครับก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพ พิธีนะครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็คอยให้กำลังใจนะครับสำหรับเพจน้อยๆของเราได้ดีเสมอมานะครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมโจ้ก็ต้องขอตัว ล้างรถต่อครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ